นี้บริเวณนี้ก็คือย่านเรียกว่าย่านสถานีรถไฟกรุงเทพนะครับ
ชื่อทีมว่าอะไรครับผม
วิตตอรี่ครับ
ขบวนเก้าสองหนึ่งครับ
ดิจิตอลโล
เบบี้กูค่ะ
ชื่อทีมแบ็คไลท์ค่ะ
แบ็คไลท์ อาร์ทาเวลครับ
ขอสามคำสวยขยันแซ่บค่ะ
โอ้โห
มันรักมาก ไปให้สุด
ชนะชัวชัว เฮ้
วันนี้นะครับชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทยเบิ้งโคกสลุงในนามของชุมชนยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
นะครับ NECTEC สวชเองพร้อมที่จะนำเทคโนโลยีนะครับเข้าไปช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนชุมชนนะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
ผมทีมเราเนี่ยได้ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านเนี่ยเป็นอะไรครับผม
เล่นจากใบตาลค่ะ
อืม
แบ็คไลท์
เฮ้ อ่ามั่นใจไหมว่า
เกินร้อยเลยค่ะ
เพื่อนด้วย
เกินร้อย
นี่ทีมเราวางแผนว่าจะทำอะไรกันบ้างครับผม
ก็ทำ storyboard ไว้คร่าวๆแล้วค่ะ
เป็นแบบเรื่องราวของชุมชนให้มันได้เยอะๆครอบคลุมแล้วเราค่อยเข้าไปในเนื้อหาเรื่องที่เราได้มาทีหลังครับ
วันเดอร์วันเดอร์วันเดอร์เฮ้ ครับทีมวันเดอร์ครับ
อ๋อ
ด้วยความที่มาสามคนไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรมากเน้นที่การเก็บ footage ให้เยอะๆเข้าไว้ก่อนครับผม
งานนี้สนุกไหมครับผมการประกวดนี้
สนุกมากค่ะ
แล้วสนุกไหมครับกิจกรรมนี้
สนุกมากอาหารก็อร่อยค่ะ
อ๋อ
เราจะเปิดให้ดูแต่ละกลุ่มนะคะแล้วก็ให้ทุกท่านค่ะช่วยเป็นกรรมการให้หน่อยนะคะ
นิตาก็ขอฝากไว้ด้วยว่าน้องๆหวนทูตวัฒนธรรมของเราที่จะส่งต่อข้อมูลทั้งหมดผ่านระบบของเราที่สร้างขึ้นให้โลกได้รู้ว่าที่นี่มีอะไรดีก็ต้องขอขอบคุณในฐานะของผู้จัดงานเนี่ยก็ต้องขอบคุณทีมงานเบื้องหลังด้วยนะคะ